อ่านก่อนใครได้ที่เพจทานุกิมังงะ เว็บสำหรับคนชอบอ่านมังงะ ฮะ มีคนตาย โยช่วยหยุดก่อนนะ หยุดก่อนถอยไป ถอยไป อย่าสร้างความตื่นตระหนกไปสิ ขออภัยด้วย พวกเราอะเป็นรายการแกล้งคนนะ เมื่อกี้เป็นนักแสดงเอฟเฟกต์พิเศษของเราเองครับ รายการอะไรไม่ใช่คนตายหรอเมื่อกี้อะ ไม่มีหรอกครับ ทีมหนึ่งเก็บอุปกรณ์ไปจัดฉากใหม่ได้ ทีมสองไปแต่งหน้านักแสดง <laughs> คุณผู้หญิงคนสวย คุณยินดีจะออกกล้องไหมครับ เมื่อกี้เราถ่ายทำออกมาได้ดีมาก คุณจะได้ออกทีวีและได้รับค่าตอบแทนด้วยนะ ฉัน ไม่เชื่อฉันหรอ59 60ถ้าไม่เชื่อก็ลองหันกลับไปดูสิครับ เอ๊ะ เขาไม่เป็นอะไรจริงๆด้วย อะไรกัน เมื่อกี้ฉันยังเห็นเลือดสาดอยู่เลย ใช่ ฉันก็เห็น <laughs> ล้มเหลวอีกแล้ว พวกคุณมีเบาะแสอะไรไหม การแต่งงานน่าจะเป็นวิธีหลีกเลี่ยงความตาย แต่เราอาจจะยังขาดเงื่อนไขเบื้องต้นบางอย่าง เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆ ความรู้สึกยังไม่พอ หาทำมาตั้งนาน สองคนนี้ไม่มีใครชอบนายจริงๆเลยงั้นหรอ ไหวไหมเนี่ย น้องชายโกด ใช่ คิวบิดเกี่ยวข้องกับความรัก หมายความว่าถ้าจะแต่งงาน แล้วทั้งคู่ไม่มีความรู้สึกต่อกัน ถ้าแต่งงานกันก็เหมือนโกดก็จะตายทันที แต่การที่จะรักใครสักคนอย่างจริงใจ ในระยะเวลาอันสั้นนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เว้นแต่จะใช้วิธีบางอย่าง อ๋อ อันนั้นไง คุณคงไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนเพศใช่ไหม ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คนรักผมได้ก็เถอะ แต่เมื่อกลับมาเป็นเหมือนเดิม ผลของมันก็จะหายไป เว้นแต่ ผมจะใช้วิธีในรูปแบบที่เปลี่ยนเพศไปตลอดชีวิต แต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนเพศอาจจะทำให้บุคลิกภาพของผมไม่เสถียรมากขึ้น <laughs> ถ้าคุณอยากเป็นผู้ทดลอง <laughs> ฉันกับนายไม่ได้เกิดวันเดียวกันนี้ แต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นความรักนะครับ ขอแค่เป็นความรู้สึกชอบที่บริสุทธิ์ก็พอ หรือแม้แต่ความรู้สึกจางๆน่ะ อันที่จริงลองคิดดูแล้ว ผมก็รู้สึกได้ว่าการทดสอบทั้งสองครั้งนี้ มีสัญญาณการฟื้นตัวของร่างกายในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และอารมณ์ก็ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมไม่ได้ คาดว่าตอนนั้นผู้ทดสอบมีความรู้สึกที่ดี หรือความรู้สึกดีให้ผมจริงๆ แต่เนื่องจากเป็นการทดลองอารมณ์ พวกเธอจึงเปลี่ยนไป เหลียนอวี่ได้ใจเกินไปทำให้ลืมกฎและปฏิเสธผม และความชอบของเธอนั้นส่วนใหญ่อยู่แค่ที่รูปร่างหน้าตา ความสามารถและสิ่งภายนอกอื่นๆ ซึ่งไม่ได้รับการยอมรับจากคิวบิด เจียงจือเหมยก็พยายามต่อต้านความกลัวโดยสัญชาตญาณเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้เงามาใช่ไหม เอ๊ะ เงาเหรอ ทำไมล่ะ ก็ตอนที่นายใช้กฎครั้งแรก เป้าหมายก็คือเธอใช่ไหม ใช่ นายไม่รู้สึกหรอ ว่าตอนที่นายติดอยู่ในกฎครั้งแรกอะอารมณ์ของนายเสถียรกว่าการทดสอบครั้งหลังอีก หรอครับ แต่ผมไม่รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะหัวหน้าใช้ของวิเศษ คุณสามารถอยู่รอดได้1 สัปดาห์ เพราะงั้นเราจึงคิดว่าความรู้สึกจางๆของเงาที่มีต่อคุณ อย่างน้อยก็จริงใจ ก่อนหน้านี้เธอก็เป็นคนหาวิธีส่งข้อความถึงเรา เธอก็คงเป็นห่วงนายแหละใช่ไหม นั่นไม่ใช่เพื่อชีวิตตัวเองหรอกหรอ อีกอย่างเงาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผม ถึงแม้ว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ก็เพราะผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายนะ พูดอีกอย่างคุณก็จะชอบฉิงจือใช่ไหม ถ้าคุณเป็นฉิงจือ เธอจะชอบคุณคังผิงไหม เอ๊ะ หมอนี่บ้าไปแล้วเหรอ คือจริงสิ นายรู้เรื่องที่จำกัดรถไฟหรูเยสำเร็จแล้วใช่ไหม ฮะ เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ <laughs> ใช่ เพื่อให้ได้สิ่งกีดขวางนั้น พวกเราอะเสียหายหนักเลยแหละ <laughs> ช่วงนี้ฉันอยู่ในสภาวะสับสนนะ เรื่องใหญ่ที่รถไฟหรูเยถูกกำจัด ฉันก็ไม่รับรู้ ยังมีสิ่งประหลาด3ตัวที่บ้านอีก คิวบิดอะก็ยังคงต้องรีบแก้ไข เฮ้ย แต่ผมยังต้องทนทุกข์ทรมานกับคิวบิดอีก เอาอย่างนี้ ผมจะติดต่อเงาดูว่าเธอยินยอมไหม ถ้าเธอไม่ยินยอมก็ช่วยหาคนทีครับ
ฮัลโหล ประธาน สบายดีไหมคะ
เฉียนอยู่ไป เพศหญิงอายุ 19 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร สมาชิกปัจจุบันของหน่วยโกส codename เงา ของพิเศษ เหรียญแห่งโชคชะตา นิสัยขี้ขลาด หวาดกลัว ขาดความเชื่อมั่น กลัวการสร้างปัญหาให้คนอื่น สิ่งเดียวที่ทำให้เธอกล้าหาญก็คือความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอด แต่หลังจากที่เข้าร่วมหน่วยของโกส ข้อบกพร่องในบุคลิกของเธอก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป
ประธาน คุณสบายดีไหมคะ
ก็เรื่อยๆ ที่โทรมามีเรื่องจะขอร้องเธอนะ
เรื่องเกี่ยวกับสิ่งประหลาดเหรอคะ
สิ่งประหลาดครั้งก่อนชื่อว่าคิวบิดฉันกับเธอเกิดวันเดียวกันก็เลยติดอยู่ในกฎของสิ่งประหลาดนั้น หลังจากทำการทดลองกับหน่วยพิเศษแล้ว ก็ยังคงต้องขอความช่วยเหลือจากเธอ
ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันจะทำตามที่ประธานสั่งทุกอย่างเลย
หน่วยพิเศษอะทำการทดลองมาแล้ว2 ครั้ง แค่เธอทำตามที่ฉันบอกก็จะไม่มีอันตรายถึงชีวิตเนี่ย ไม่ควรบอกเรื่องวิธีหลีกเลี่ยงความตายของคิวบิดกับเฉียนอยู่ไป เธอจะต้องมีความรู้สึกที่แท้จริง ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดสร้างความกดดันอะไรให้เธอ สภาพจิตใจพังทลายก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ค่ะ ให้ฉันทำยังไงบ้างคะ
เหมือนครั้งที่แล้วที่เธอเจอฉัน ฉันก็จะกลายเป็นเหมือนที่เธอเห็นครั้งที่แล้ว หลังจากนั้นเธอต้องสารภาพรักกับฉัน คบกัน และสุดท้ายก็ขอฉันแต่งงาน
หา
แน่นอนว่าฉันไม่ได้บังคับเธอ เธอจะปฏิเสธก็ได้
ขอแต่งงาน ขอประธานแต่งงาน ประธาน ฉันจะรับผิดชอบ ไม่สิ ฉันจะพยายามค่ะ
คนของหน่วยพิเศษจะติดต่อเธอไปนะ ดูเหมือนว่าเธอจะมีความรู้สึกดีๆให้ฉันจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็สามารถเร่งความเร็วในการทดสอบได้ จะได้มีสมาธิไปทำให้รถไฟหรูเหยกลับมาเป็นปกติ แม้จะไม่รู้ว่าหลังจากขั้นตอนการแต่งงานแล้ว จะถือว่าจะจบสิ้นหรือไม่ การหย่าร้างทันทีจะส่งผลอะไรตามมาหรือเปล่า แต่ถ้าสามารถปลดล็อกกฎทั้งหมดและควบคุมคิวบิกได้ ก็จะสามารถยกเลิกการแต่งงานได้อย่างราบรื่น เพียงแต่ว่าถ้าเฉียนอยู่ไปไม่ได้ผล มันก็จะยุ่งยาก ที่พักของหยวนเจินซืออพาร์ตเมนต์หมิงหู
พยายามเข้านะ เฉียนอยู่ไป ข้อควรระวังก็รู้หมดแล้ว เธอทำได้
เสี่ยวไป
ประธาน ฉันมาหาคุณแล้ว
วันที่2ตอนกลางคืน โอ้โห ทีมที่ปรึกษาของคุณมีฝีมือจริงๆ ถ้าสนใจโก้จริงๆ ได้ผลจริงๆด้วย สภาพแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยอะ ใช่ และการทดสอบครั้งนี้ สภาพของโกสและอาการไอเป็นเลือด ดีขึ้นกว่า2 ครั้งก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด เฮ้ย อย่าให้เกิดอะไรขึ้นอีกนะ ให้พวกเขารีบแต่งงานกันเถอะ ได้โปรด เราอะบอกกับเงาแล้วว่าให้เธอรีบขอโกสแต่งงาน เราจองทะเบียนสมรสให้พวกเขาในวันพรุ่งนี้เช้าแล้ว คงจะใกล้แล้วล่ะ งั้นคุณก็เฝ้าต่อไปเถอะ ฉันอะไม่สนใจละครวัยรุ่นสมัยใหม่แบบนี้หรอก ฉันจะกลับไปลากคนมาจัดการสถานที่จดทะเบียนสมรสก่อน ได้ครับ ไว้ใจได้เลย ห้ามไปฟ้องฉิงจือว่าฉันอู้งานนะ เข้าใจไหม โอเคครับ
ประธานมีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณมาตลอด
เรื่องอะไร
แต่งงานกับฉันเถอะนะคะ
ฮะ เธอพูดอีกทีสิ
ฉันบอกว่า เรามาแต่งงานกันเถอะ พรุ่งนี้เช้าไปจดทะเบียนกันนะ
จัดไปเลยน้องสาว นี่ไม่ต้องบอกพ่อแม่ของเธอหรอกหรอ
ไม่ต้องพวกเขารู้แล้วพวกเขาเห็นด้วยที่เราจะแต่งงานกัน เพราะฉะนั้นประธานจะตกลงกับฉันได้ไหมคะ
ตกลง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 
ตกลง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 
<laughs> แน่นอนสิ ความคืบหน้าในการหลีกเลี่ยงความตาย 80% ความคืบหน้าในการควบคุม 10% แจ้งเตือนแม้จะเจอรักแท้แต่ถ้าตัดสินใจทอดทิ้งเธอก็จะถูกลงโทษจากสวรรค์ ดีตามขั้นตอนปกติพวกคุณอะเตรียมการเป็นยังไงบ้างจะไม่มีปัญหาใช่ไหม พวกเราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วและสร้างสถานที่จดทะเบียนสมรสพิเศษชั่วคราวไว้แล้วค่ะ ของพิเศษสัญญาชั่วคราวก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว สัญญาชั่วคราวสามารถทำให้ข้อตกลงภายใต้ความสัมพันธ์และเงื่อนไขใดๆมีผลบังคับใช้แต่มีระยะเวลาที่กำหนดทะเบียนสมรสและตราประทับสีแดงที่ทำการสัญญาชั่วคราวจะมีผลทางกฎหมายเหมือนกับใบทะเบียนสมรสจริง การแต่งงานมีเวลา1 สัปดาห์ซึ่งตรงกับรอบการตาย1 รอบหลังจากที่ท่านโกดเข้าสู่กฎของคิวบิก แต่ทำไมท่านโกดต้องทำอะไรให้ยุ่งยากด้วยล่ะคะเงาก็เป็นผู้ช่วยที่ดีและรักเขามากด้วยสำหรับท่านโกดการแต่งงานมีแต่ข้อดีๆทั้งนั้น เอ้ยนี่มันเป็นความคิดเห็นของโกดอะตอนที่เขามีสติอยู่คุณอะสนใจอะไรมากมายกัน ทำไปแล้วแล้วยังมาถามหาเหตุผลอีกรู้ไหมว่าทำไมคุณปู่ของเสี่ยวหมิงถึงอายุยืนน่ะ แต่หมอนั่นน่ะถ้าไม่หลงตัวเองก็โรคจิตสุดๆละดูไม่เหมือนคนปกติเลยควรอยู่ให้ห่างจากเขาไว้ก็ดี เช้าวันต่อมา สถานที่จดทะเบียนสมรสพิเศษชั่วคราว <laughs> ยินดีต้อนรับคู่บ่าวสาวครับ ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ สองคนนี้ดูคุ้นๆนะ รอสักครู่นะครับ ทั้งสองท่านกรุณาเซ็นชื่อของท่านตรงนี้นะครับแล้วจะมอบใบรับรองให้ท่านทั้งสองเซ็นชื่อตรงนี้เลยค่ะ กรุณายืนหน้าเครื่องเพื่อสแกนและถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เครื่องนี้ใช้ทำอะไรเหรอ จดทะเบียนสมรสต้องใช้เครื่องนี้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ นี่ก็คือเครื่องออกใบรับรองแบบเร่งด่วนที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะ หลังจากถ่ายรูปไปแล้วสามารถออกใบทะเบียนสมรสได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆค่ะ ความคืบหน้าในการหลีกเลี่ยงความตาย 99% ความคืบหน้าในการควบคุม 40% ฮะ ขอบคุณพวกคุณจริงๆที่ทำให้ผมไม่ต้องลองผิดลองถูกเอง
ประธาน หายดีแล้วหรอคะ
แต่ก็ยังไม่หายดีหรอก เนี่ย มีอายุการใช้งานกี่วันครับ7 วัน ถ้าผมฉีกสัญญาในตอนนี้ผมก็จะตายทันที และความหมายของสิ่งนี้ก็คือช่วยต่ออายุให้ผม7 วัน
เข้าใจแล้วฉันยังมีเหรียญที่ใช้ได้ ถ้าประธานต้องการ
ไม่ต้องในเมื่อตอนนี้ยังไม่มีอันตรายถึงชีวิตก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้
ค่ะ ประธานไม่ต้องถึง7 วันก็แก้ปัญหานี้ได้ใช่ไหมคะ
เฉียนอยู่ไปเธอนี่แย่จริงๆทำไมต้องคาดหวังกับการแต่งงานปลอมๆนี้ด้วยนะ เฮ้ย ไปก่อนนะครับแต่ถ้าอยากฟังต่อก็ตามมา เอ้ยไม่ดีกว่า <laughs> ขอโทษนะตอนนี้ฉันเพิ่งจะแน่ใจว่าเธอมีความคิดแบบชู้สาวกับฉัน
ฉัน ถ้าฉันสารภาพรักกับท่านประธานจริงๆคุณจะตกลงไหม
ไม่ นี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ฉันจะเตือนเธอ ถ้าเธออยากจะมีชีวิตอยู่อย่างปกติก็เลิกคิดเรื่องนี้ซะอย่าจมอยู่กับความรู้สึกที่มันมากเกินไป ถ้าเธอไม่เข้าใจหรือกังวลเรื่องนี้มากเธอก็ลาออกจากหน่วยฉันได้ฉันไม่ว่าอะไร
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
นายท่านมีเรื่องเร่งด่วนแจ้งให้ทราบ เฮ้รถไฟหรู่เหย่แกไม่ได้ถูกกำจัดโดยของพิเศษของหน่วยพิเศษแล้วหรอ ว่ามาสิ เนื่องจากความสามารถของรถไฟหรู่เหย่ถูกจำกัดโดยวัตถุที่ไม่รู้จักสัญญาระหว่างบนรถไฟขบวนนี้กำลังจะหมดอายุและพนักงานกำลังจะสูญเสียการควบคุม โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ